สวัสดีครับท่านผู้ชมและพุทธศาสนิกชนทั่วโลกที่ชมผ่านไทยทีวีไฟทาง Global Network เราจะพบกันทุกวันจันทร์ครับเวลา 15 นาฬิกา วันนี้เราจะพาท่านไปพบกับหลวงพ่อครูบาศรีนวล ธัมมาวุฑโฒ แห่งวัดเพลงถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรีครับ ท่านเป็นพระที่ควรกราบไหว้อีกรูปหนึ่ง ท่านเป็นพระสายปฏิบัติที่เคร่งครัดต่อหลักธรรมคำสอนของสัมมาสัมพุทธเจ้า เรื่องราวท่านจะเป็นยังไงนั้น เรามาติดตามรับชมกันครับ
ท่านผู้ชมครับในเขตปริมณฑลรอบๆกรุงเทพมหานคร แถวแถวถนนรัตนาธิเบศร์ย่านตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี มีวัดเก่าแก่อายุกว่า100 ปี ซึ่งเป็นตำนานเล่าขานกันมาว่าเป็นวัดร้างมาตั้งแต่อดีต ได้ปรากฏในนิมิตของหลวงพ่อครูบาศรีนวลธัมมาวุฑโฒ หลวงพ่อนั้นท่านเป็นพระมาจากทางภาคเหนือ ท่านเกิดที่บ้านสันขยอมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ ท่านเกิดเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน พุทธศักราช 2493 ตรงกับวันเสาร์ขึ้น 10 ค่ำเดือน 8 บิดาของท่านชื่อนายสุทัศน์ มารดาชื่อนางแก้วนา นามสกุลศรีดาวเรือง ท่านเป็นบุตรคนที่ 5 ของพี่น้องทั้งหมด 7 คน ชีวิตในตอนเป็นเด็กนั้นท่านก็ได้เรียนหนังสือจนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แล้วท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรศึกษาเล่าเรียนทางด้านธรรมะเรื่อยมา และได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุสงฆ์เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2522 ณ พัทธสีมาวัดไทรน้อย อำเภอไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี โดยมีท่านพระครูนนทสิทธิการเจ้าคณะตำบลไทรน้อยเป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านก็ได้ศึกษาฝ่ายพระปริยัติธรรมจนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และในปีพ.ศ.
2530 ได้รับแต่งตั้งเป็นฐานานุกรมเจ้าคณะใหญ่หนกลางในตำแหน่งท่านพระครูสังฆวิจารณ์ และเป็นเจ้าอาวาสวัดเพลงตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี
ขอเจริญพร ก็คงถ้าพูดถึงการ ที่ได้มาอยู่วัดเพลงนี้ ก็คือว่า วัดเพลงเนี่ยอยู่ประมาณร่วม100 กว่าปี ไม่มี สิ่งถาวรก่อสร้างใดๆทั้งสิ้น คงจะมีเหลือแต่ใบเสมา และก็พระพุทธรูป ที่มีแต่เศียรบ้างมีแต่องค์บ้าง คงค้างอยู่ 4-5 องค์ หลวงพ่อก็จึงได้ตั้งสัจจะอธิษฐานจิต ตัดสินใจว่าจะ สร้าง วัดเพลงนี้ขึ้นมาใหม่ ก็ได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ ในการก่อสร้างวัดเพลงล้างแห่งนี้เมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2529 การก่อสร้าง ที่วัดเพลงนี้ ได้ดำเนินการมา ตลอดระยะเวลาตั้งแต่ ปี 30 จนกระทั่งถึงปี 33 ก็จะเป็นการก่อสร้างถาวรวัตถุ ต่างๆที่ไม่มีก็ให้ มีและก็ ให้ ได้ยกเป็นวัดขึ้นโดยถูกต้องตามกฎหมายของมหาเถรสมาคม นะ ก็จนกระทั่งปี 33 วัดเพลงจึงเป็นวัดและก็ได้รับการยกขึ้น เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง
เมื่อท่านได้พัฒนาวัดเพลงจนมีความรุ่งเรืองค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้ว หลวงพ่อได้เล็งเห็นความสำคัญทางด้านจิตใจของสังคมปัจจุบัน ว่าพระพุทธศาสนานั้นมีส่วนช่วยในด้านการอบรมจิตใจให้คนเรานั้นยึดมั่นแต่ในสิ่งที่ดีงาม หลวงพ่อก็ได้จัดโครงการพัฒนาอบรมทางจิตขึ้นที่วัดเพลงแห่งนี้
ปัจจุบันนี้ วัดเพลงก็เป็นวัดพัฒนาตัวอย่าง ในการ โครงการและก็สิ่งที่ได้ปฏิบัติอยู่นั่นก็คือว่าที่วัดเนี่ยจัดเป็นสถานที่ เปิดโอกาส ให้กับหน่วยงานต่างๆเข้ามาอบรม เช่นโครงการอบรมพัฒนาการทางจิต การอบรมโครงการอบรมพัฒนาการทางจิตเนี่ย ก็มีหน่วยงานเช่นหน่วยงานตำรวจ ในเขต นครบาล ตามโรงพักต่างๆเนี่ยก็ส่ง ข้าราชการตำรวจเนี่ย มาอบรมพัฒนาการทางจิต ได้แก่การมาถืออุโบสถศีล มานั่งปฏิบัติธรรม มาเรียนธรรมะเพื่อนำไปปฏิบัติที่บ้าน แล้วก็มาเจริญ สมาธิภาวนา ใช้ระยะเวลารุ่นหนึ่งก็5 วัน ถึง 7 วัน อยู่ในวัดเสร็จ เป็นระยะเวลาที่ใช้การอบรม สำหรับประชาชนนั้นก็ ให้มาปฏิบัติธรรม สวดมนต์ เพื่อเป็นการเสริมบารมี เพื่อเป็นการสร้างบารมี อันนี้ก็มีเป็นประจำ ทุกๆวันอังคาร ในเวลา 2 ทุ่มตรง จะมีสวดมนต์ ไหว้พระ ฟังธรรมะ บรรยาย และก็ภาคปฏิบัติ ทั้งนี้เพื่อความ เจริญรุ่งเรืองของชีวิต ดังที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า ผู้ใดปฏิบัติธรรมะ ธรรมะจะต้องรักษาผู้นั้น ไม่ให้ตกไปสู่ในสถานที่ชั่วหรืออบายภูมิได้ ทางวัดก็จัด มีวันอังคารและก็วันอาทิตย์
ท่านผู้ชมก็ได้ทราบความเป็นมาของหลวงพ่อครูบาศรีนวลธัมมาวุฑโฒ หรือท่านพระครูสังฆวิจารณ์ โครงการดีๆที่น่าสนใจของท่านยังมีอีกมาก เราจะมาพักชมโฆษณากันสักครู่ เดี๋ยวมาติดตามกันต่อครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด และคุณประวิทย์ กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง หลวงพ่อพระอาจารย์ครูบาศรีนวลธัมมาวุฑโฒวัดเพลงถนนรัตนาธิเบศร์ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ท่านเป็นพระนักพัฒนาโดยแท้โครงการต่างๆของท่านนั้นมีประโยชน์ต่อสังคมโดยท่านได้นำเอาพระพุทธศาสนามาเป็นเครื่องเหนี่ยวรั้งใช้เป็นกำลังใจให้สาธุชนชาวพุทธทั้งหลายได้มีความมุ่งมั่นอุตสาหะมานะพยายามต่อสู้กับอุปสรรคในชีวิตแม้สภาวะเศรษฐกิจของบ้านเราในปัจจุบันนี้จะทรุดตัวลงไปทำให้เกิดความเดือดร้อนในการประกอบอาชีพหลวงพ่อครูบาศรีนวลก็มีโครงการสงเคราะห์ผู้ที่มีปัญหาในการทำมาหากินผู้ที่มีปัญหาในการประกอบธุรกิจการงาน
หลวงพ่อจึงมีโครงการ เกิดขึ้นณเวลานี้ ดังที่แจ้งให้ทราบไปแล้วว่า โครงการอย่างที่หนึ่ง ถ้าท่านสาธุชนทั้งหลายสามารถจะพึงปฏิบัติได้ ก็ได้แก่การเข้ามาอบรม พัฒนาจิตใจ โครงการนี้ ทำเพื่อชาติ เพื่อพระศาสนา และก็เพื่อตัวท่านเอง
วัตรปฏิบัติอันดีงามเพียบพร้อมของหลวงพ่อพระอาจารย์ครูบาศรีนวลธัมมาวุฑโฒวัดเพลง ท่านได้ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องโดยใช้พระพุทธศาสนาเป็นเครื่องชี้นำ ในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาที่ผ่านมาหลวงพ่อได้ร่วมกับสาธุชนที่มีจิตศรัทธานำเทียนจำนำพรรษาถวายให้กับวัดวาอารามต่างๆตามเส้นทางจากกรุงเทพถึงจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวน 199 ต้น เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ วันที่ 12 สิงหาคมนี้และท่านก็มีโครงการในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาถึง 5 ธันวามหาราช
ในตรงกับวันที่ 12 สิงหาคมนี้ ที่วัดเพลงก็จะจัด ที่วัดเพลงอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีเนี่ย อาจจะจัดเป็นกรณีพิเศษ ในเวลา 17 นาฬิกา เป็นต้นไป หลวงพ่อพระอาจารย์ครูบาศรีนวล พร้อมด้วย พระคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ย จะมานั่งประกอบพิธีเจริญชัยมงคลคาถา สวดมนต์ เสริมมงคลชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคล ให้กับพุทธบริษัททั้งหลาย เพราะฉะนั้นญาติโยม ท่านใดที่จะ มา ช่วงระยะเวลา ช่วงเย็นวันที่ 12 สิงหา ถึงประมาณ 3 ทุ่มก็ได้แต่ถ้าต้องการจะทำให้มากกว่านั้นก็จัดโครงการบวชชีพราหมณ์ ตรงกับวันที่ 11 และก็ 12 13 สิงหาคม โดยทั่วไปนอกจากจะมีกิจกรรมในเรื่องการบวชชีพราหมณ์เพื่อน้อมถวายเป็นพระกุศล ส่วนที่วัดหลวงพ่อนี้ การมาในเวลา 17 นาฬิกานั่นนะ ที่นี่จะมีพิธีจุดเทียน นอกจากพระสงฆ์ท่านจะสวด เจริญชัยมงคลพระคาถาต่างๆ แผ่สมาธิภาวนาเสริมสิริมงคล ให้กับญาติโยมทั้งหลายแล้วเนี่ย แต่ว่า ญาติโยมทั้งหลายก็ไม่ต้องนำสิ่งใดมานอกจากจะแต่งกายด้วยชุดขาว เพราะทางหลวงพ่อ พระอาจารย์ครูบาศรีนวล ได้ เตรียมไว้แล้วสำหรับ ที่จะมอบให้ทุกท่านที่มาร่วมงาน ก็คือได้เตรียมเทียนเนี่ย เป็นเทียนชัย มหามงคล ซึ่งได้จัด ทำ ฟั่น ด้วย มือของหลวงพ่อเอง เพื่อที่จะให้ทุกท่านเนี่ย จุด ถวายพระพร เพื่อให้เกิด สิริมงคล ย้อน มาถึง ประชาชนทั้งหลาย เพราะว่าเทียนเนี่ย ผู้ใด นำไปจุดก็จะเกิดแสงสว่างขึ้นในชีวิตได้ พระบารมี ขององค์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนี้ พระบารมีของท่านมากล้นเหลือที่จะ กล่าวได้ ท่านจึงเปรียบเทียบว่า ท่านเป็นแม่ของแผ่นดินสยามนี้ เพราะฉะนั้นเราจุด ถวายพระพรท่าน ต้องใช้เทียนที่บริสุทธิ์ เทียนสีผึ้งแท้ ซึ่งหลวงพ่อจัดสร้างขึ้น มอบให้ท่านคนละหนึ่งต้น เพื่อไว้จุด ถวายพระพร เพื่อพระบารมีที่ล้นเหลือของพระองค์ท่านนั้น จะย้อนกลับ มาแผ่ให้กับท่านทั้งหลาย ได้ ขจัดทุกข์บำรุงสุข เกิดสิริสวัสดิ์พิพัฒน์มงคล สมบูรณ์พูนผลในสิ่งอันพึงปรารถนา ต่อไปขอเจริญพร
ในส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ที่บ้านสันขยอมอำเภอสันทราย ซึ่งเป็นบ้านเกิดของท่านนั้นหลวงพ่อได้ไปสร้างศาลาแก้วมงคลไว้ เพื่อวัตถุประสงค์อย่างใด พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เราจะได้มาติดตามผลงานของท่านกันต่อครับ สนับสนุนรายการเปิดบันทึกตำนานโดยบริษัท 4S Studio จำกัด และคุณประวิทย์กียปัตย์บริษัทแสงเทียนธรรมวิทย์เทียนตราพึ่ง นอกจากการพัฒนาวัดเพลงถนนรัตนาธิเบศร์ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีแล้ว ในฐานะที่หลวงพ่อเป็นคนเหนือมีพื้นเพเป็นคนจังหวัดเชียงใหม่ หลวงพ่อก็ได้มาจัดสร้างศาลาแก้วมงคลไว้เพื่อเป็นสถานที่โปรดญาติโยมที่บ้านเลขที่125หมู่ที่4ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ครับขอนมัสการครับมูลเหตุที่ครูบามาสร้างศาลาแก้วมหามงคลนี้เพราะอะไรครับ
อ๋อขอเจริญพรก็คือว่า แต่เดิมนี่ที่นี่ก็เป็น ถิ่นกำเนิด ของหลวงพ่อครูบามาก่อน และก็ มูลเหตุที่มาสร้าง ศาลาแก้วมหามงคลเนี่ยไว้ ก็เพื่อมีจุดวัตถุประสงค์ ประการที่หนึ่งก็คือว่า เนื่องจากว่าหลวงพ่อได้เดินธุดงค์และก็ไปสร้าง วัดเพลง อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนั้นตลอดระยะเวลา 20 กว่าปี ก็ได้จำพรรษาและปฏิบัติธรรมโปรดญาติโยมอยู่ที่วัดเพลงมาตลอด ปรากฏว่าลูกศิษย์ทางชาวภาคเหนือนี่ก็เดินทาง ลงไปหาที่วัดเพลง นั้นก็มีอยู่เป็นประจำ ก็ประกอบกับโยมแม่ซึ่งมีอายุถึง 85 ปีแล้ว ก็ ไม่สามารถที่จะเดินทางไปปฏิบัติธรรมที่โน่นได้ จึงได้มาสร้างสำนัก ศาลาแก้วมหามงคลนี้ ไว้เพื่อที่จะ เปิดโอกาสให้คณะ ศิษยานุศิษย์ญาติโยมพุทธบริษัทญาติพี่น้อง ชาวเหนือเนี่ย เดินทางมาฟังธรรมบรรยายมากราบนมัสการ หลวงพ่อ ได้ที่นี่โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปที่วัดเพลงก็ได้ ซึ่ง ศาลาแก้วมหามงคลนี่ก็ตั้งอยู่ที่ หมู่บ้านสันขยอม ตำบลสันทรายน้อยอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็ควรจะโทรศัพท์ติดต่อมาที่นี่ก่อน ที่เบอร์ 019132054 ขอเจริญพร
โครงการต่างๆของหลวงพ่อนั้นท่านได้จัดขึ้นเพื่อยังประโยชน์ให้กับสาธุชนทั้งหลายมากมายที่เราท่านทั้งหลายได้ทราบได้เห็นกันแล้วว่าท่านหลวงพ่อเป็นพระสุปฏิปันโนปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาโดยตลอด บัดนี้ใครขอเชิญท่านทั้งหลายผู้มีศรัทธาจิตได้ร่วมกันน้อมรับพรอันเป็นสิริมงคลจากหลวงพ่อพระอาจารย์ศรีนวลธัมมาวุฑโฒหรือท่านพระครูสังฆวิจารณ์เจ้าอาวาสวัดเพลงถนนรัตนาธิเบศร์ตำบลไทรม้าอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีโดยพร้อมเพรียงกัน
ขอเจริญพร ท่านผู้ อำนวยการ คณะ เปิดบันทึกตำนาน อันมีคุณวิชิตเป็นประธาน ได้ นำ บันทึก เกี่ยวกับประวัติวัดเพลง นำ ออกทางอากาศ ก็ขอเจริญพรญาติโยม ผู้ฟังทางบ้านทุกท่าน ในวาระโอกาส ที่หลวงพ่อครูบาได้ มาออกรายการนี้ ด้วยบุญบารมี ที่หลวงพ่อครูบาได้ปฏิบัติมา ตลอดระยะเวลา ที่ได้สู่ทางธรรม ด้วย บุญบารมีขององค์พระพุทธพระธรรมพระอริยสงฆ์ ก็ขออาราธนา ได้มาแผ่ ให้กับท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายได้เจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน คิดจะทำ อะไร ที่เป็นไปโดยธรรมชอบธรรมแล้ว ก็ขอให้ทุกท่าน ได้รับความสำเร็จ ในสิ่งอันพึงปรารถนา โดยชอบธรรม ตลอดสิ้น กาลนานเทอญ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือพรอันประเสริฐ ซึ่งหลวงพ่อครูบาศรีนวลธัมมาวุฑโฒ แห่งวัดเพลงถนนรัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี มอบให้เพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวของท่านเองทุกๆท่าน เรื่องราวของครูบาศรีนวลนั้นยังมีอีกมาก แต่ทว่าเวลาของเรามีจำกัดเพียงแค่30 นาทีเท่านั้น เราจะพบกันใหม่ในวันจันทร์หน้าเวลา 15 นาฬิกาทางททบ 5 แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมวิชิตปิยกุลวัฒน์ต้องจากกันแล้วครับสวัสดีครับ